สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเลี้ยงไม้ใบเกษตรนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีนะครับ บอนสีตัวนี้คือ บอนสีวังทองครับ บอนสีวังทองใบเขาจะเข้มครับ สีเข้มครับ กระดูกใบเป็นสีดำนะครับ ก้านใบก็เป็นสีดำนะครับ ก้านใบเป็นสีดำนะฮะ สวยครับ ทองสีเข้มๆอย่างนี้สวยครับ แต่อันนี้ครับเขาอยู่ที่กระถาง ห้านิ้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนกระถางให้เขาครับ ตอนนี้เปลี่ยนกระถางจากห้านิ้วเป็นเป็น แปดนิ้วเลยครับ แล้วต้นเขาใหญ่แล้ว รากเขาเดินนะฮะ รากเขาออกมานี่นะฮะ รากนะ ครับ มาเปลี่ยนกระถางกันเลยครับ เรามาดูครับ นี่ครับ นี่ดินปลูกเขาครับ ส่วนผสมของดินปลูกก็มี ใบก้ามปูหมักนะครับ มูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็มีมูล หมูอัดเม็ดด้วยครับ กับคลุกให้เข้ากันครับ คลุกผสมดินปลูกให้เข้ากันครับ เข้ากันนะครับ คลุกให้เข้ากันครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา เปลี่ยนกระถางแล้วครับ นะครับ เรา มะพร้าวสับ ที่เราแช่น้ำไว้แล้วครับ วันนี้แช่น้ำแล้วครับ แล้วก็ แช่ด้วยน้ำส้มควันไม้ ในน้ำสุดท้ายนะครับ เพื่อกันมดกันแมลงครับ ลงก้นถังแล้วก็ เราไปให้ก้นเลยครับ ใช้มือนะครับ แล้วก็ ไปสักนิดนึงครับแล้วก็มาอย่างอย่างดูนะครับว่า พอดีไหมโอเคฮะ ใส่เพิ่มอีกหน่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา เอาเขาลงกระถางใหม่นะครับเอาไม้ค้ำออกก่อนครับ ผมค้ำไม้ไว้นี่ครับคือกันลมครับฝนตกลมแรงนะครับใบเขาจะเสียหมดครับ เอาไม้ค้ำออกหมดก่อนครับ เราเอาไม้ออกมาแล้วครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็ นะครับ เอามือช้อนเข้าไปครับ ก็คว่ำกระถางครับ นิ้วดันๆนะครับนิ้วดันๆครับ ดันๆนะครับ นะครับ เราก็จับเขาวางนะครับ จับให้อยู่ตรงกลางนะฮะ จับให้ตรงกลางสวยๆนะครับ แล้วก็ดินปลูกลงนะครับ ดินปลูกใส่ไปรอบๆครับ เติมดินปลูกไปรอบๆครับเพื่อเติมกระถาง ลังมือตบๆกระถางนะครับไม่ต้องกดนะครับตบตบตบให้เขา เติมไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาค้ำไว้เหมือนเดิมครับ ล็อกไว้ก่อนครับ โอเคนะครับ นะครับ ตบตบดินให้เขาลงไปข้างๆแล้วเราเติมน้ำเข้าได้ทุกบริเวณครับ หน่อยใส่หมดครับ โอเค ร้อยครับจากนั้นเดี๋ยวเรามา รดน้ำนะครับครับ รดน้ำกัน ก็รดน้ำก็มีน้ำเปล่านะฮะ แล้วก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลังไป ครึ่งฝา เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยทำให้เขาเอ่อ ใบดีตัวขึ้นมาฮะแล้วก็ นี่อันนี้น้ำหมักมูลไส้เดือนครับใส่ไปครับ คนคน ราดเลยครับรดให้ชุ่มนะครับ นะครับ น้ำก็จะซึมไหลผ่านได้ดีครับ บอนสีต้องดินโปร่งๆครับ น้ำไหลผ่านได้ดีครับ นี่ครับ ดินอย่าให้แน่นครับดินโปร่งๆนี่ครับ นะ อย่างนี้ครับสวยไหมครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเลี้ยงไม้แบบเกษียณครับจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเลี้ยงไม้แบบเกษียณ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ